สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อข้าวปั้นครับ ฝ่ายปกครองครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อภูโกะนะคะ อยู่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสตางค์ค่ะ อยู่ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อขิงครับ ประธานนักเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๋วนะคะ เป็นรองประธานนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดาวนะคะ เป็นรองประธานเรียนเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ เป็นฝ่ายกิจกรรมค่ะ
เอาจริงๆ คือพอเห็นรุ่นพี่มีครับก็อยากมีบ้าง รู้สึกว่ามันเท่ดีกับการมีหน้าตัวเองอยู่ในหนังสือสักอย่างหนึ่ง
เพราะว่าเราเนี่ยอยากมีความทรงจำดีๆกับเพื่อนๆเนาะแล้วก็แบบว่าเออทำเก็บไว้เวลาแบบคิดถึงกันก็มาดูได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมโอเค
ถ้าถามว่ารู้จัก N-Join ได้ยังไงก็เหมือนทีมงานของ N-Join อะค่ะทักพวกหนูมาแล้วพวกหนูก็นัดก็นัดสัมภาษณ์กันนัดคุยถามงานนู่นนั่นนี่แล้วก็รู้สึกถูกใจ
แบบว่าโหแบบคลิกเลยแบบเอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งใช่แบบว่าคลิกกันมากก็เลยแบบว่าเลือก N-Join นะคะ
พี่ๆก็เป็นกันเองดีค่ะ แล้วก็เหมือนแบบว่าเออบางจุดก็จะร้อนมากๆแต่พี่ก็แบบเออทำงานเต็มที่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็สนุกสนานดีค่ะ
คือเหมือนวิธีการทำงานของพวกเราอะรู้สึกว่ามันจะเข้ากับ N-Join ได้ดี
มากกว่าใช่
อืมแล้วก็
ค่ะ
เรื่องการถ่ายรูปของ N-Join มันค่อนข้างจะแบบ outstanding ออกมาแบบรูปหนังสือรุ่นเขาก็อยากได้รูปสวยๆอะเนาะ
เออใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกพี่ๆเขาเป็นกันเองเขาสนุกสนุกสนานกัน
ค่ะ
ก็คือรู้สึกว่าพี่ๆเขาแบบว่า <coughs> entertain ดีแล้วก็ใจดีมากค่ะแบบว่า ถ้ามีอะไรแบบก็จะช่วยตลอดเลยแล้วก็แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าแบบมีคำถามเขาก็จะแบบช่วยตอบคำถามเราใช่ค่ะ คุณขิงมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็เอ่อทำมากับ N-Join สนุกมากๆครับ ก็อยากให้ N-Join เป็นแบบนี้ต่อไปนะครับ ก็เป็นการทำงานที่สนุกมากๆ ไม่ว่าจะการประสานงาน การทำงานในสถานที่จริง แล้วก็การคุยงานนอกงานหรือว่าการบีบงานต่างๆ ก็ถือว่าราบรื่นแล้วก็สนุกมากๆครับ
สำหรับน้องนะคะที่สนใจอยากจะทำหนังสือรุ่นเนี่ย ก็สามารถดูแล้วก็ติดตามผลงานของทาง N-Join Idea เนี่ย ได้ทาง Facebook และ Instagram ตรงนี้เลยนะคะ บ๊ายบาย